สี่สามสอง
ถ้าเผื่อผมมีโอกาสผมก็จะมาช่วย
ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับกับงานบุญยกช่อฟ้าวัดวารีศรีสะอาด
นะครับ โอ้พอคือหรอกละวันที่หาในงานแต่งลาน
ตอนนี้ผมอยู่กับทางเจ้าวาดวัดและทางอาจารย์โจซี่นะครับเดี๋ยวให้ทางเจ้าวาดวัดช่วยอนุโมทนาผลบุญให้กับแฟนรายการบารมีปู่ฤาษีมหาฤาษีกูเลือกมึงด้วยนะครับ
ครับผมครับผม เป็นไปได้จะมาครับเป็นไปได้ ไปเบิ่งไปเบิ่งก๋วยเตี๋ยวให้เพื่อนหน่อยนะก๋วยเตี๋ยวยังเหลือเอาทางน้องมี พ่อค้าเอาผ้าถุงมาขาย เป็นผ้าถุงสำเร็จนะครับ ซื้อปั๊บนุ่งได้เลยครับ เพราะว่าทำสำเร็จแล้วเชิญ อย่าลืมเอาค่าโฆษณามาได้พ่อค้าผ้าถุงได้ ค่าโฆษณามา
ให้พวกท่าน
สองผืน
สุขความเจริญหน้าที่การงานทุกๆคนด้วยเถิด
แล้วก็เดี๋ยวเรามีคนพื้นที่ก็คืออาจารย์โจซี่นะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์โจซี่อวยพรให้กับแฟนรายการของเราด้วยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นการอนุโมทนาผลบุญที่ดี ให้อวยพรเป็นภาษาพื้นถิ่นเลยนะครับ
ครับผมในนามอาจารย์โจซี่ทินียานเทศนะครับก็ขอกุศลผลบุญนะครับคุณผู้ชมรายการ
พวงมาลัยยังเหลือนะครับพวงมาลัยยังเหลือ
กับหมอมุยอาจารย์มุยหูทิพย์นะครับทั้งผู้ชมสี่สิบแปดรัฐทั่วสหรัฐอเมริกานะครับ
ขอบคุณมากครับ
และก็ทั่วแคนาดานะครับที่รับชมรายการนี้นะครับสามารถติดตามชมทางด้านช่อง ปฏิหาร Channel นะครับในนามผมอาจารย์โจซีทิพยานเทพเป็นตัวแทนของคนจังหวัดอุดร
ในช่วงระยะนี้ก็ขอเสียงเพลงไปพังๆก่อนนะครับ
ก็ขอ กราบ อวยพรนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ทางอาจารย์ฝ่ายดนตรี
แต่นี้โชคดีมีชัยใน
เหลือพวงมาลัยพวงใหญ่นะครับที่อยู่ยอดอุโบสถ
ยก ช่อฟ้าครั้งนี้
จะเป็นมูลประมูลเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายสำหรับงานนี้
มีแห้งนะครับเมื่อนี้ก็กุศลผลบุญได้รับกัน สุภูสุคนทวนหนาหลายนะครับเด้อสาธุครับ
ก็ก็รอครับเป็นทรัพย์สินทางบุญทางกุศล
อันนี้ก็เป็นการเสร็จพิธีในวันนี้แล้วนะครับผมในนามอาจารย์มุ้ยหูทิพย์และรายการบารมีปู่ฤาษีมหาฤาษีต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
ที่ที่พระอาจารย์เพิ่นจะนำลงมา ประมูลเป็นครั้งสุดท้าย สำหรับวันนี้นะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีสมาชิกที่จะมาร่วมอวยพรและอนุโมทนาผลบุญให้กับเราด้วยครับ ขอขอบคุณมากครับ